สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการใจถึงใจกับดิฉันสวรักษ์คำหวานรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับเรื่องราวข่าวสารแรกในวันนี้นะคะรัฐบาลค่ะสั่งจับกุมอุปกรณ์เสพติดรูปแบบใหม่ล่อใจเยาวชนทำคล้ายยาดมลูกอมวางขายโจ่งครึ่มในแพลตฟอร์มออนไลน์เตือนผู้ปกครองเข้าถึงเยาวชนง่ายอันตรายถึงชีวิต นายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลได้สั่งการในการจับกุมยาเสพติดและสารเสพติดในรูปแบบต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจไซเบอร์และส่วนราชการอื่นๆให้ดำเนินการจับกุมและปราบปรามให้เข้มข้นขึ้นโดยสถานการณ์และสถิติการใช้ยาเสพติดในไทยปี 2568 แม้ภาครัฐจะดำเนินมาตรการการปราบปรามและสกัดกั้นการลักลอบนำเข้าและจำหน่ายรวมถึงบำบัดผู้ติดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องแต่ปัญหายาเสพติดในประเทศไทยยังคงเป็นภัยเงียบที่สร้างปัญหาและทำลายเศรษฐกิจและประชาชนโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนและวัยแรงงานซึ่งเป็นกำลังสำคัญของประเทศนายอนุกูลกล่าวว่าจากข้อมูลผลการติดตามเฝ้าระวังผลิตภัณฑ์อันตรายต่อสุขภาพของทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขณะนี้พบสารเสพติดพันธุ์ใหม่กลายพันธุ์แปลงร่างปรับรูปแบบหน้าตาผลิตภัณฑ์ให้สวยงามน่ารักมากขึ้นโดยผลิตเลียนแบบลูกอมปรุงรสชาติผลไม้และออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้มีความสวยงามสดใส มีดีไซน์คล้ายกล่องขนมดูยากขึ้นจนแยกไม่ออกว่าเป็นผลิตภัณฑ์เสพติดหรือกล่องขนมซึ่งมีทั้งผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศและผลิตในไทยโดยวางจำหน่ายอย่างเปิดเผยในแพลตฟอร์มออนไลน์ราคาเริ่มต้นเพียงหลักร้อยบาทเท่านั้นสำหรับผลิตภัณฑ์อันตรายที่พบมีดังนี้ 1. บุหรี่ไฟฟ้าพันธุ์ใหม่ Gen 6 ปรับเปลี่ยนรูปแบบผลิตภัณฑ์ให้ดูเหมือนยาดมแท่งจนแยกไม่ออกมีการโฆษณาว่าคล้ายยาดมแต่มีส่วนผสมเป็นนิโคติน 3-5% โดยรู้จักในชื่อพอร์ตจมูก พอร์ตยาดม สูบได้ทั้งทางจมูกและทางปาก มีกลิ่นรสต่างๆ เช่นรสเครื่องดื่มชูกำลัง ซึ่งการสูบบุหรี่ไฟฟ้าทางจมูกมีความเสี่ยงจมูกติดเชื้อเพิ่มขึ้น 2. พอร์ตกัญชาไฟฟ้า หรือกัญชาเวฟ บรรจุภัณฑ์คล้ายบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้ง มีสีสันสวยงามสดใส มักมีลวดลายการ์ตูน รูปผลไม้ โดยปรุงแต่งกลิ่นรสผลไม้และกลิ่นขนมหวาน วิธีการใช้เหมือนบุหรี่ไฟฟ้า คือสูบได้เลย เพราะมีแบตเตอรี่ในตัว ซึ่งผู้ผลิตโฆษณาว่ารสชาติหอมหวาน ใช้งานง่าย พกพาสะดวก เมื่อใช้แล้วจะไร้กลิ่นตัว สามารถสูบได้ทุกที่ สามารถเปลี่ยนใช้ได้ทั้งหัวพอร์ตน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้า และหัวพอร์ตกัญชา 3. ลีน ผลิตภัณฑ์เสพติดประเภทเครื่องดื่มผสมสำเร็จรูป มีสีม่วงเป็นเอกลักษณ์ ใช้ผสมดื่มและกัญชา มีทั้งผลิตภัณฑ์นำเข้าและที่ผลิตได้เองในไทย สามารถนำหัวเชื้อไปผสมน้ำอัดลมได้ทันที มีความหอมหวาน เสพแล้วความเคลิ้มลอยมึนเมา มีส่วนผสมของโคเดอีน ผู้ใช้จะมีความเสี่ยงจากภาวะหยุดหายใจและหัวใจหยุดเต้น 4. ยาอีรูปแบบใหม่ที่เรียกว่ามอลลี่ ยาอีปั๊มเม็ดคล้ายลูกอม เป็นรูปตุ๊กตา รูปดาว รูปหัวใจ รูปตัวอักษร แต่งสีพาสเทลน่ารักสวยงาม มีลวดลายต่างๆ ดูคล้ายลูกกวาด ผู้ผลิตได้โฆษณาว่าปลอดภัย เพราะกลั่นบริสุทธิ์กว่าสารเสพติดรุ่นเก่า แต่ความเป็นจริงคือ ยาอีมีฤทธิ์ทั้งกระตุ้นและหลอนประสาทจนเสี่ยงเสียชีวิตได้ นายอนุกูลระบุว่าแนวโน้มการลักลอบจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาเสพติดได้ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เข้าถึงง่ายขึ้นโดยปรับเปลี่ยนรูปแบบหน้าตาของผลิตภัณฑ์ให้สวยงามน่ารักเพื่อดึงดูดเยาวชนให้เข้าใจและเชื่อแบบผิดๆว่าไม่อันตรายรวมถึงใช้ช่องทางออนไลน์และโซเชียลมีเดียในการลักลอบจำหน่ายมากยิ่งขึ้นรัฐบาลขอย้ำเตือนผู้ปกครองช่วยกันสอดส่องดูแลพฤติกรรมของบุตรหลานอย่าให้หลงผิดเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดรวมถึงผลิตภัณฑ์ยาเสพติดต่างๆในส่วนของหน่วยงานราชการขอให้เคร่งครัดหมั่นตรวจสอบอย่างเข้มข้นโดยเฉพาะร้านค้าบริเวณใกล้ๆสถานศึกษาที่มักจะลักลอบจำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาเสพติดให้นักเรียนรัฐบาลขอเชิญชวนทุกคนร่วมกันเป็นพลังในการสร้างสังคมไทยปลอดยาเสพติดเริ่มจากการให้ความรู้พูดคุยกับคนรอบข้างและไม่มองข้ามปัญหาใกล้ตัวเพราะทุกคนมีบทบาทสำคัญในการหยุดวงจรนี้ได้ค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะรัฐบาลเตือนประชาชนค่ะระวังกลโกงรูปแบบใหม่ของโจรที่ใช้ AI แปลงเสียงเป็นญาติพี่น้องสร้างสถานการณ์เพื่อหลอกโอนเงิน นายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า ปัจจุบันในยุคสมัยที่เทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญต่อทั้งชีวิตประจำวันและภาคธุรกิจต่างๆ ทำให้เกิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในหลากหลายรูปแบบ แต่ขณะเดียวกันก็ได้สร้างความท้าทายใหม่ๆ ตามมาอย่างที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ อย่างปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ที่บ่อยครั้งคนไทยมักตกเป็นเหยื่อด้วยวิธีการของกลุ่มมิจฉาชีพ ได้แก่การหลอกลวงผ่านอีเมล การหลอกลวงขายสินค้า การหลอกให้รักผ่านออนไลน์ การหลอกรักลวงลงทุน การหลอกลวงด้วยการโทรศัพท์โดยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ การหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ อีกทั้งด้วยการเข้ามาของเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ทำให้ในปัจจุบันนี้พบว่ากลุ่มมิจฉาชีพได้พัฒนากลโกงรูปแบบใหม่ด้วยการใช้ AI ปลอมเสียงเป็นบุคคลใกล้ตัว อาทิ ลูกหลาน ญาติ หรือหัวหน้างาน ด้วยการโทรศัพท์หาเหยื่อผ่านเบอร์แปลก พร้อมอ้างสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อหลอกให้โอนเงิน นายอนุกูลกล่าวว่าจากพฤติกรรมดังกล่าวของกลุ่มมิจฉาชีพที่ได้มีการใช้ AI ในการหลอกลวงเหยื่อ มักมีการสร้างสถานการณ์ เช่น อุบัติเหตุ ติดคดี หรือการเจ็บป่วย โดยใช้เสียงเลียนแบบคนรู้จักมาขอความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยมักพูดว่าไม่มีเวลาชี้แจง ขอให้รีบโอน หรืออย่าบอกใคร เชื่อใจได้ เพื่อเร่งการตัดสินใจ อีกทั้งด้วยการใช้ AI เข้ามามีส่วนช่วยในการปลอมแปลงเสียงเป็นบุคคลใกล้ชิด ทำให้บางครั้งยากที่จะสามารถแยกแยะได้ในทันที ดังนั้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้เท่าทันต่อกลโกงรูปแบบใหม่ของกลุ่มมิจฉาชีพ รัฐบาลขอแนะนำวิธีการป้องกันดังนี้ 1. ขออย่าโอนเงินโดยไม่ได้มีการตรวจสอบ 2. โทรกลับหาบุคคลที่ถูกอ้างชื่อ โดยใช้เบอร์ที่เคยติดต่อ 3. สังเกตความผิดปกติ เช่น คำพูดเร่งรัด น้ำเสียงที่ดูไม่เป็นธรรมชาติ 4. ในกรณีที่มีการโอน ควรตรวจสอบชื่อบัญชีผู้รับโอน ว่าเป็นของคนรู้จักจริงหรือไม่ นายอนุกูลย้ำว่า ย้ำเตือนประชาชนให้ระมัดระวังอาชญากรรมต่างๆ บนโลกออนไลน์ ควรมีสติและไม่ควรเชื่อใครง่ายๆ อีกทั้งก่อนทำการโอนเงินหรือธุรกรรมต่างๆ ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจโอน เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ทั้งนี้หากคาดว่าตกเป็นเหยื่อหรือพบเห็นผู้กระทำความผิด ต้องการแจ้งความอาชญากรรมออนไลน์ สามารถทำได้โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ แจ้งความออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ www.thaipoliceonline.go.th หรือติดต่อสายด่วน 1441 ของตำรวจไซเบอร์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ แล้วเรามาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะคุณผู้ฟังคะในส่วนของกรมการจัดหางานค่ะลุยตรวจร้านนวดย่านดินแดงพบแรงงานต่างชาติทำงานผิดกฎหมายย้ำห้ามแย่งอาชีพคนไทย นายสมชายมรกตศรีวรรณอธิบดีกรมการจัดหางานเปิดเผยว่าจากกรณีที่ได้รับแจ้งเบาะแสจากประชาชนว่ามีแรงงานต่างชาติลักลอบทำงานนวดแผนไทยซึ่งเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยภายในร้านนวดเพื่อสุขภาพในพื้นที่เขตดินแดงกรุงเทพมหานคร กรมการจัดหางานได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วและได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการด้านการตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างชาติลงพื้นที่บูรณาการร่วมกันกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพสำนักงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจท้องที่เพื่อเร่งดำเนินการตรวจสอบและไม่ให้เกิดผลกระทบต่อโอกาสในการทำงานของแรงงานไทยค่ะ นายสมชายกล่าวว่าเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบร้านนวดบริเวณย่านดินแดงจำนวน 8 แห่งพบคนต่างชาติกระทำความผิดจำนวน 18 รายในจำนวนนี้เป็นการทำงานนอกเหนือจากที่มีสิทธิ์จะทำได้จำนวน 14 รายทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานและอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาตจำนวน 3 รายทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 1 รายและพบนายจ้างกระทำผิดจำนวน 2 รายเจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาและควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลห้วยขวางและสถานีตำรวจนครบาลสุทธิสารเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกรมการจัดหางานขอย้ำว่าอาชีพนวดแผนไทยถือเป็นหนึ่งในอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยโดยเฉพาะตามประกาศกระทรวงแรงงานเรื่องกำหนดงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำหากพบการกระทำความผิดจะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดทั้งแรงงานต่างชาติและนายจ้างที่ฝ่าฝืน อธิบดีกรมการจัดหางานกล่าวว่าทั้งนี้ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 20 มิถุนายน 2568 มีการตรวจสอบนายจ้างสถานประกอบการแล้วกว่า 58,859 แห่ง ดำเนินคดี 1,724 แห่ง และตรวจสอบแรงงานต่างชาติรวมทั้งสิ้น 751,976 คน โดยดำเนินคดีแล้ว 1,499 คนค่ะ ซึ่งในจำนวนนี้เป็นแรงงานต่างชาติที่แย่งอาชีพคนไทยจำนวน 1,199 คน นายสมชายกล่าวเพิ่มเติมว่า ขอขอบคุณประชาชนและสื่อมวลชนที่ช่วยเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสการกระทำผิด กรมการจัดหางานจะดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างเข้มงวดอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ได้รับการแจ้งเบาะแส และพื้นที่ที่มีแรงงานต่างชาติอาศัยอยู่จำนวนมาก หากพบเห็นคนต่างชาติลักลอบทำงานโดยผิดกฎหมาย ขอให้แจ้งเบาะแสได้ที่กองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครองคนหางาน กรมการจัดหางาน อาคารกระทรวงแรงงานชั้น 4 โทร 02-354-1729 สำนักงานจัดหางานจังหวัดทั่วประเทศ สำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สายด่วนกระทรวงแรงงาน โทร 1506 กด 2 กรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางาน โทร 1694 ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เราได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในรายการใจถึงใจค่ะ ถ้าหากคุณผู้ฟังต้องการรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถรับฟังได้ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับในวันนี้ดิฉันสวรักษ์คำหวานและทีมงานทุกท่านขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย